สวัสดีครับวันนี้ ช่องกินอยู่กับมะเร็ง มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับผู้ป่วยที่ให้ เคมีบำบัดนะครับ <coughs> ในระหว่างที่ให้เคมีบำบัดนะครับโดยตัวผมเองก็ยังให้เคมีบำบัดอยู่นะครับ ก็จะรู้สึกว่ามีอาการแพ้ มีผลข้างเคียง เช่น ผมร่วงเป็นแผลในปาก ปากจืดกินข้าวไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็จะรู้สึก นอนไม่ค่อยหลับ บางครั้งอาจต้องเพิ่งยานอนหลับนะครับแต่ก็อย่าไปกินมากนะครับสำหรับยานอนหลับ ตัวผมเองนั้นก็ เคยได้ดูใน YouTube หลายๆช่อง ก็จะแนะนำว่าให้กิน มะม่วงหาวมะนาวโห่ อันนี้ยัง ยังไม่สุกมากอันนี้กินแล้วจะเปรี้ยวนะครับทำให้เรารู้สึกว่า กินข้าวได้นะครับ <coughs> ปากเราจะจืดมากเวลาเราให้เคมีนะครับก็ได้ตัวนี้ครับเปรี้ยวๆเข้าไปล้างให้สะอาด กินแล้วรู้สึกดีก็นำมาบอกกันนะครับ ในส่วนของ เม็ดที่เป็นสีม่วง อันนี้สุกแล้วนะครับ ก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวานนิดๆแต่สิ่งสำคัญคือ เจ้าตัวเนี้ยตัวที่สุกเนี่ย กินแล้วรู้สึก นอนหลับดี นะครับผมได้กับตัวผมเองเนี่ย กินแล้วรู้สึกนอนหลับดี รู้สึกร่างกายผ่อนคลาย เหมือนเราได้วิตามินซี เข้าไปในร่างกายเยอะๆนะ กินแล้วนอนหลับดีนะครับ ก็ นำมาบอกมาเล่า นี่ก็พวกเพื่อนฝูงก็นำมาฝาก มีทั้งอย่างดิบแล้วก็อย่างสุก ก็กินเล่นครับหลังจากกินข้าวกินปลากินอะไรแล้วก็ เอามากินเล่น ไม่ต้องจิ้มเกลือไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับกินเปล่าๆจะให้ความรู้สึกชุ่มคอ มีความรู้สึก อยากกินข้าว เพราะโดยปกติแล้วผู้ที่ให้เคมีบำบัดเนี่ย จะปากจืด เบื่ออาหาร ไม่ค่อยอยากกินข้าวกัน ตัวผมเอง ให้เคมีครั้งนี้ เป็น คอร์สที่สอง ครั้งแรกนะครับ ในคอร์สที่หนึ่งนั้น สิบสอง ครั้งผ่านไปไม่มีอาการแพ้ คอร์สที่สองนี้ ค่อนข้างแพ้เพราะว่า ได้ยาสูตรใหม่เข้าไป ทำให้เกิดอาการแพ้บ้าง แต่ก็ไม่หนักหนาอะไรนะครับมีแค่อาการผมร่วง เป็นแผลในปากเราก็กินน้ำเย็นๆพอช่วยได้ แล้วก็ไปหาคุณหมอก็จะได้ยาแก้อักเสบยาอะไรมา ก็ สักสี่ห้าวันก็หายแล้วครับ เราก็กลับมากินข้าวได้เป็นปกติ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ กำลังทำเคมีบำบัดกันอยู่ สู้ครับต้องสู้ หาอะไรมากินให้มันสดชื่น ร่างกายสดชื่นนะครับกินนม ทางการแพทย์ เพื่อเพิ่ม สารอาหารเข้าไป เพื่อที่เราจะได้เคมีบำบัดครั้งต่อไปได้อย่าง ไม่ติดขัดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับในช่องกินอยู่กับมะเร็งของเราอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับตัวผมเองป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่สี่ ก็ยังให้เคมีบำบัดกันอยู่ สุขภาพก็ดี ไม่มีอะไรนะครับรื่นเริงบันเทิงใจ ทำจิตใจให้แจ่มใส อย่าไปท้อแท้ อย่าคิดมาก เป็นได้ต้องหายได้ นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ มีสิ่งละอันพันละน้อยที่เป็นประโยชน์มา บอกมาเล่ากันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ